นั่นๆเลยนั่นๆเลยมาแล้วหนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้จะ พาน้าๆมาตกหมึกครับ แต่ก็ ไม่ได้ตกบนเรือนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ตกชายฝั่งด้วย วันนี้จะพาน้าๆมาลองตกหมึก ในน้ำเลยครับ ก็คือ ลุยลงไปตกในน้ำเลย ถึงก็ใส่ปากเลย <laughs> ได้หมึกปุ๊บมาใส่ปากแบบสดๆกันเลย ไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้แดดยังแรงอยู่ครับเดี๋ยวถ้าแดดเบากว่านี้น่าจะดีกว่าตอนนี้แสบตา นี่ครับตอนนี้ลงมาน้ำแค่เข่า ต้องลงไปน้ำ เลยเอวอ่ะ ถึงจะได้ลุ้นครับ เอ๊ะทำไมยิ่งเดินมันยิ่งตื้น มันต้องลึกขึ้นดิ ก็อุปกรณ์ก็ยังเป็น เหมือนเดิมนะครับคันเขียวแล้วก็รอกไดว่าเบอร์ 3,000 ตัว Compact Body เดี๋ยวลองแถวนี้สักหน่อยครับ นู่นนะครับเดิน อ้อมไปเรื่อยๆ ลองกุ้งขนาด 1.8 ก่อน ก็ดีเหมือนกันนะครับเดิน ลงมาตก หมึกในน้ำ ครึ่งตัวเย็นดี เดินก็ต้อง มองในน้ำนะครับบางทีเผื่อเจอหอยเม่นเผลอไปเหยียบเข้านี่ <laughs> เดี๋ยวต้องหา ตัวแรกให้น้าๆดูก่อน ยังไม่เจอ ช่วงนี้ที่บางสะพานอากาศเริ่มดีแล้วนะครับ ฝนก็แค่ประปรายส่วนใหญ่จะเป็น ฟ้าใสแล้ว เหมาะแก่การ ออกเรือไป หาอินทรีเป็นอย่างยิ่ง แต่ หมึกบริเวณนี้อาจจะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ มีให้ตกเรื่อยๆครับไม่น่าจะแห้ว อย่างน้อยก็ ตัวหนึ่งอะ ถ้าตื้นแล้วยังไม่ได้ก็ต้อง ขยับ เข้าไป ลึกหน่อย ไปลองขยับมา ประมาณเอว ปกติน้ำน่าจะใสกว่า ตอนนี้วันนี้น้ำออกขุ่นเยอะ ก็ต้องลุ้นครับว่าจะเห็นตัวหมึกหรือเปล่าวันนี้ ก็ รู้สึกแปลกไปอีกแบบ ระหว่าง <laughs> ตกบนเรือ ตกชายฝั่ง แล้วก็ลงมาตกในน้ำ ขยับต่อครับยังเงียบ ยังไม่ได้หมึกโชว์นะเลย อุ้ย <laughs> กุ้งบิน ลองเดินไป นู่นครับ ใกล้ๆชายฝั่งทางนู้น สะดุดไปทีนึงอะแต่ว่ามัน ไม่มีตามก็เลยไม่แน่ใจครับใช่หรือเปล่า เพราะปกติแล้ว ใช้โยขนาด 1.5 นี่ ไม่น่าพลาดหมึกเล็กไม่น่าจะระแวงมาก เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ย ไม่แน่ครับอาจจะเป็น ไอวาย จับปล่อย โอ้ยมีน้ำหนักด้วยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ ขอตีใหม่ รู้สึกขัดใจ <laughs> มีรอยแทะ ด้านข้างลำตัวมีโอกาสเป็นไอวายครับ ไม่ใช่ มีโอกาสที่ว่า หมึกมันจับด้านข้าง ไม่ทันได้วัดเต็มๆก็เลยไม่ติด พอหมุนมาสักแป๊บมันก็เลยปล่อย เฮ้ย มันเหมือนปลา <laughs> เหมือนไอ้เก๋า มีแถด้วย สวยแล้วครับ ไอ้เก๋าครับ ไอ้เก๋าแดกแล้วก็ พามุดหิน ต้องยอมแล้วครับ เรียบร้อยครับ เสียกุ้งไปหนึ่งตัว โดยที่ ยังไม่ได้หมึกสักตัว เดี๋ยวเราไป ผูกสายหน้าก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวมา ลองกันอีกทีครับ หลังจากที่ไป <laughs> ผูกสายหน้ามาใหม่แล้ว เฮ้ยพักนี้เป็นอะไรเสียกุ้งบ่อยเหลือเกิน ก่อนมืดครับเดี๋ยวลองดู รอดไหมวันนี้ ช่วงนี้มักจะมีแต่คลิปแห้วๆไงไม่รู้ เดี๋ยวลองไปข้างเรือก่อนครับ นี่อุตส่าห์ถอยกระชังมาใหม่ จะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้อยู่ในช่วงบ่นไปเรื่อย ตอนนี้ก็จะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรพูด กุ้งโดนไอ้เก๋าเอาไปกินหนึ่งตัวเซ็งเลย มิน่าล่ะมีลากหัวแบบงุดงุดงุดด้วย แต่เราก็นึกว่าหมึกแยบ ก็เลยตีซ้ำไปครับ เรียบร้อยเลย มันลากแล้วก็พาเข้าหินทีนี้ก็ งัดไม่ออกครับ เฮ้ย ไม่แห้วแล้วเว้ย <laughs> มีหมึกให้นานาดูแล้วครับ ในที่สุด ในที่สุด ถึงจะตัวเล็กไปหน่อยก็ในที่สุด กว่าแต้มแรกจะมาเกือบมืดเลย แล้วก็แต้มที่สอง พอมาแล้ว มาเป็นฝูงนะอย่ามาเป็นคู่ <laughs> มาเป็นคู่เดี๋ยวมาคู่เดียวจบ อีกหนึ่งครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก ก่อนที่ ฝูงมันจะย้าย ใช้ได้ครับตัวนี้ กินไม่ไกลนะที่จริง มาอีกหนึ่งครับ <laughs> โอ้ พ่นดำปีเลย เดี๋ยวหนีก่อน ไม่แน่ใจครับ ใช่หรือเปล่า มันเป็นหมึกเล็กครับ มันไม่ค่อยกล้า มันจะแค่ ยับยับ กล้ากล้ากลัวกลัว ใส่ เฮ้ย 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 เวรกรรม มันมาดึงให้ตกใจ หนวดหลุดเลย เข็ดไปแล้วแน่เลย เล่นมา ดึงข้างหน้า 2-3 เมตรนี่เอง เฮ้ย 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 มาอีกหนึ่งครับ ก็ใช้ได้นะครับ สายไข่เค็ม เฮ้ย เฮ้ย ทีนี้จับ ไม่หลุด อีกไม้ครับ ถ้าเงียบก็แสดงว่าน่าจะหมดฝูง ระหว่างนี้ก็เดินกลับเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดินลงมาตกในน้ำก็คือ ไม่ร้อนด้วย <laughs> แต่จะลำบากก็ตอน ขึ้นจากน้ำแล้วนี่แหละ มันก็จะเปียกมาลอกมาแลกไป หมึก ฮะ หลังจากที่ <laughs> เมื่อวาน โดนสอย กุ้งตกหมึกยามาไปหนึ่งตัว โดยไอ้เก๋า วันนี้ก็เลย มาแก้แค้นครับ <laughs> วันนี้เอา เหยื่อ สำหรับตกไอ้เก๋ามาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย มันบังอาจกิน <laughs> ยามาตัวเก่งไป เดี๋ยวลองดูครับว่า จะแก้แค้นสำเร็จหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวค่อย ไปตกหมึกกันอีกทีครับ แนวนู้นจะเป็นแนวชายหินครับ มันก็เลยมีไอ้เก๋าชอบไป ซุ่มอยู่เยอะ เมื่อวานก็น่าจะติด แถวๆข้างหน้านะครับ แต่เดี๋ยว ดูเหมือนว่ามันจะลึกข้างหน้า ตกไปเก๋าครับ เบรกแน่นๆเลย แน่นๆเลยแน่นๆเลย มาแล้วหนึ่ง เบรกไม่แน่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันลากเข้าหิน นี่ เอาไว้ก่อนครับ ตัวที่สอง ไม่ให้ลงไม่ให้ลง กินกุ้งไปดีนักไม่ให้ลง ขึ้นมาเลย ตัวที่สองครับ สองหน่วย ยังไม่จบ เรายังไม่หายแค้น ว่ากันต่อครับ ตัวที่สาม ไม่ให้ลงไม่ให้ลง ขึ้นมา แหมวันนี้ <laughs> สงสัยทริปลุยน้ำตกหมึกจะกลายเป็นทริป เอาไอ้เก๋าไปทำกับข้าวแล้ว สามแล้วครับ ยังครับยังไม่หายแค้น ขอลุยต่อ ใช่ไหมทำไมมันตื้อๆ ใช่ไหม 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 อยู่ตรงนี้หรือเปล่ากินยามากูไป สี่ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย <laughs> เก๋ามินิ อีกหนึ่ง มาไม่ต้องลงไม่ต้องมุดหิน ไม่ให้ อีกหนึ่งครับ ว้า วันนี้ตกกับเก๋ามันเว้ย <laughs> ต้องได้เก๋ากี่ตัวเนี่ยถึงจะ คุ้มกับ ยามาที่เสียไป เคน <laughs> มา แม่ตัวแค่นี้เอง ตัวนี้ เล็กไปหน่อยครับ เอเอาตัวใหญ่ๆดิ เดี๋ยวดูก่อน ขอใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ใหญ่แบบชุดแรกๆ อย่างนี้ ยามานี่ ถ้าจะเอาจริงๆต้องดำครับดูแล้ว เอ้ย <laughs> ทำไมตัวมันหดลงอะ แน่ นะสายปลาเก๋านี่ <coughs> มาทางนี้น่าจะมัน ขยับหน่อยครับเพื่อ ไอ้ตัวใหญ่ แถวนี้มันหมดแล้วก็เลยต้องหาต่อ มาไซส์สวยๆหน่อย ไซส์ที่เมื่อวานลากกุ้งไปงุดปึก เข้าหินเรียบร้อย อยู่ไหนออกมา แขน <laughs> เอาครับไซส์นี้ใช้ได้ครับ ไซส์นี้มีแข็งข้อ พอได้กินครับไซส์นี้ ที่จริงเมื่อกี้ก็ปล่อยไซส์นี้ไปนะ มาอีกแต่มันมาอีกรอบหนึ่งก็ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ้าว มันไปแล้ว ดีนะตัวเล็ก <laughs> งั้นจะได้หาเลย มาอีกหนึ่งครับ โอ้โหนี่ตกไปเก๋ามันครับ เดี๋ยว เวลามันดิ้นก็ปล่อยมันนะครับอย่าไปฝืนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะสะบัดเบ็ด แล้วก็เงี่ยงมันอะ มาโดนเรา อันตรายครับ อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะเดี๋ยวหลุด อ่ะนั่นไงล่ะ แม่งเอ้ย <laughs> เวรกรรม เห็นไปไร ไอ้เก๋าอีกแยะ ไงครับ มา ตัวนี้สวยด้วยมา ขึ้นมาโอ้ย โอ้ย นี่ไซส์นี้นี่ โอ้ ต้องไซส์นี้ต้องไซส์นี้เดี๋ยวขอไปแกะ ไม่ได้ครับต้องไปแกะบนฝั่ง ต้องวางคัน เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ ถ้า ไม่แน่ใจก็คือควรขึ้นมาชายฝั่งดีกว่าแล้วก็ ค่อยแกะปลาไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสครับที่ว่าเบ็ดมันจะสะบัดเข้ามือเราได้อันตรายครับ ตัวสวยครับตัวนี้ ยังไม่จบนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีต่อ ถ้าภาพ มัวๆต้องขออภัยด้วยครับพอดี <laughs> กล้องมันอาจจะโดนน้ำกระโดนกระเซ็นใส่ ยังไงไม่รู้เหมือนกันเนี่ยทริปลุยน้ำตกหมึกกลายมาเป็น ลุยน้ำตกเก๋า ไซส์นี้ปล่อยครับ แม่แต่กัดเบ็ดมาซะ2ตัวเลย เอ๊ะ แต่ลงมาคราวนี้นี่ เงียบหลายไม้แล้วนะ อ๋อเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้เพิ่งปล่อย มาแล้วครับ ตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับ มาอย่าลงอย่าลงอย่าลงไม่ให้ลง เฮ้ยเพิ่งกินอะไรไปอ่ะ อีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วจะค่อยไปตกหมึกกัน แต่ว่าไป <laughs> มันกับการตกไอ้เก๋าครับตอนนี้ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆครับที่กลับมา แก้แค้นมัน ที่เมื่อวานมันกิน ยามา 1.5 เราไปตัวเก่งแล้วด้วย เฮ้ยมีสะดุดกึกหนึ่งมีตัว ไอ้เก๋ามันจะอยู่ในรูครับแล้วพอมันเห็นเหยื่อมันก็จะโฉบ ขึ้นมาโฉบปุ๊บแล้วก็รีบกลับ ลงรูไป แสดงว่าเมื่อกี้มันโฉบไม่ติด ให้โอกาสมันอีกครั้ง ให้โอกาสมันอีกครั้งในที่สุดมันก็โฉบติดจนได้ครับ อ้าว <laughs> โอ้ยหน้าแหกเลย หมดแล้วเหรอ สงสัยหมดจริงครับ หลายไม้แล้ว เงียบกริบเลย มาทีนี้ไม่หลุดแล้วทีนี้ไม่หลุดไม่หลุด มา โอเคครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ตั้งป้อม หาหมึกกันต่อครับ สำหรับการแก้แค้นไอ้เก๋าในวันนี้ที่มันบังอาจมา กินเหยื่อตกหมึกเราไปตัวตั้งหลายบาท <laughs> ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วครับในการแก้แค้น ได้ไอ้เก๋าไปกินร่วมน่าจะมี2 โลได้มั้ง โลกว่าครับไม่ถึง2 โล โอ้ ได้นะได้2 โลเหมือนกันครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม้แรก ไม้แรกไม้แรกไม้แรก โอ้ย หมึกหมึก อะไรวะทีเดียวเองเหรอ ตรงไหนกันแน่เมื่อกี้ เดี๋ยวก็เดินตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงที่เรือ นี่
<laughs> กินอยู่กันหน้านี้ ไซส์เท่ากันเลย
<laughs> พี่หมึก
โอ้ไซส์สวยวะ ลอกมันหนักเฉยๆแป๊บเดียว
<laughs> เฮ้ย <laughs>
โอ้โหแป๊บเดียวหมึกกำลัง
หมึกกำลังเข้าฝูง
เข้าฝูงแป๊บเดียว
สรุปแล้วทริป ลงมาตกหมึกในน้ำนี่2วันได้หมึกไม่ถึง10ตัวครับ แต่ไปได้ปลาเก๋าซะเยอะ <laughs> เนื่องด้วยความแค้นของการเสียกุ้ง ไอ้เก๋าก็เลยซวยไปหน่อย แต่ยังไงก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับที่ได้ลงมาตกในน้ำก็มันไปอีกแบบครับ สำหรับวันนี้ก็มืดแล้วครับก็คงต้องไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือน
พอ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ